ไว้หนวดสีขาวโพลนอยู่กับอดีตแอร์โฮสเตสชีวิตล่าสุดบิลลี่ โอแกน วัย 55 ปีปมห่างลูกสาวก่อนยืน 8 ชั่วโมงทำอาชีพใหม่ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับอดีตนักร้องชื่อดังที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในยุคนั้น บิลลี่ โอแกน โดยเป็นที่รู้จักการบทนำในภาพยนตร์เรื่องซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อย และเรื่องปลื้มโดยทั้งสองเรื่องประสบความสำเร็จอย่างสูง หลังจากนั้นบิลลี่ก็มีงานภาพยนตร์ออกมาต่อเนื่อง และเขาเคยเป็นพระเอกละครทองเนื้อเก้า ประพันธ์ของโบตันมีเรื่องราวเกี่ยวกับลำยอง ตัวละครผู้หญิงขี้เกียจต่อมาถูกนำมาสร้างอีกครั้งในปีพ.ศ. 2540 โดยได้รัชนีกร พันมณีมารับบทลำยอง ร่วมด้วยนักแสดงอื่นอย่างบิลลี่ โอแกน โดยบิลลี่ โอแกนเป็นที่รู้จักการบทนำในภาพยนตร์ เรื่องซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อยและเรื่องปลื้ม โดยทั้งสองเรื่องประสบความสำเร็จอย่างสูง หลังจากนั้นบิลลี่ก็มีงานภาพยนตร์ออกมาต่อเนื่อง หลังจากหายหน้าหายตาจากจอทีวีไปนานสำหรับอดีตพระเอกดังอย่างบิลลี่ โอแกน และยังเป็นอดีตสามีของแอนซิเรียม ซึ่งทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันคือ น้องนนนี่นนลนีโอแกน แต่ภายหลังทั้งคู่แยกทางกันทำให้น้องนนนี่ต้องอยู่กับคุณแม่และสามีใหม่ มหาเศรษฐีด้านการเงินชาวอังกฤษที่ต่างประเทศ ล่าสุดหนุ่มบิลลี่ก็ได้ออกมาอัปเดตงานในวงการบันเทิง พร้อมชี้แจงประเด็นลูกสาวคนสวย น้องนนนี่ว่า โอ๊ยสบาย โตแล้ว เป็นสาวแล้ว ก็นานๆคุยที เขาโทรมาก็คุยกัน ไม่ต้องเจอกันเพราะเขาอยู่ต่างประเทศ แต่ถ้าเขากลับมาก็นัดทานข้าวกัน ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยอยู่เมืองไทย เขาโตเป็นสาวแล้ว ก็ไม่มีอะไรกังวล โตแล้วไม่ต้องห่วง ไม่หวงเฉยๆครับ ถามว่าแนะนำอะไรเขาไหม คุณอย่าไปยุ่งกับเด็กเขามากสมัยนี้ อย่าไปยุ่งกับลูกมาก เดี๋ยวเขารำคาญ เขาไม่มีอะไรมาปรึกษาหรอก เดี๋ยวนี้ลูกจะมาปรึกษาพ่อแม่ไม่ค่อยมีหรอก มีแฟนแล้วยังไม่บอกเลยหัวเราะ เราก็ดูห่างๆ คงจะประมาณนั้น ประเภทคิดแบบโบราณต้องเลิกแล้ว แค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว ก็มันชีวิตเขา เขาโตแล้ว บรรลุนิติภาวะแล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ ตอนสมัยเราเด็กๆ พ่อแม่มายุ่งกับเรา เราชอบไหม จบ หัวเราะ ตอนนี้ได้รับงานละครอยู่ไหม หนุ่มบิลลี่กล่าวว่าเล่นอยู่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่เล่นดนตรีมากกว่า เล่นละครก็สนุกดี ก็ทิ้งห่างประมาณปีนึงครับ ก็คงไม่ต้องอะไรมากมั้ง ไม่ได้เล่นยากอะไร จริงๆเล่นได้หมดครับ ถ้าเขาจ้างก็เล่นหมดหัวเราะ เลือกนิดหน่อยไม่เลือกเลยก็เกินไป อะไรๆมันก็ไม่แน่นอนในโลกนี้ หลายๆอาชีพต้องตกงานรวมถึงนักดนตรีอย่างพวกเราด้วย การเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าใครยังหวังว่ามันจะเหมือนเดิมหลังจากนี้ไม่นานก็ขอบอกว่า ท่านกำลังคิดผิดเพราะมันไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว ลุงก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเริ่มทำอาชีพใหม่คือการหันมาทำอาหารขายนี่แหละ ส่วนการร้องเพลงอาจจะต้องกลายเป็นงานอดิเรก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ